รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ DIY Club คลับของคนรักงาน DIY นะคะ ใครที่ชอบทำงานประดิษฐ์งานสร้างสรรค์แล้วก็ห้ามพลาดกับรายการนี้เด็ดขาดเลยค่ะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าใครที่เคยเห็นเวลาเขาแขวนพวงกุญแจแบบนี่เป็นแบบว่าเหมือนมีอะไรแบบว่าสามารถเช็คได้อยู่ข้างในแบบนี้ ที่เขาเรียกกันว่าพวงกุญแจ shaker นะคะ วันนี้เมย์จะมาสอนทุกคนทำกันค่ะ ต้องบอกนิดนึงนะว่าการทำเรซิน shaker นะคะ ค่อนข้างที่จะใช้อุปกรณ์เยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้อะไรบ้าง แน่นอนนะคะว่าเราจะทำเรซินนะคะ เราก็ต้องมีน้ำยาเรซินนั่นเองค่ะ ซึ่งการทำเรซิน shaker นะคะ จะใช้น้ำยาเรซินสองแบบด้วยกันนะคะ จะเป็นน้ำยาเรซินแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่า epoxy นะคะ มีแบบ A และก็ B นะคะ ซึ่งจะต้องใช้ผสมกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเกิดมาคู่กันเออนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือจะเป็นเรซิน ยู วี นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะต่างจากตัว epoxy ตรงที่ว่าเขาจะไม่สามารถแห้งได้ด้วยตัวเอง จะต้องมีตัวเครื่องอบมาช่วยทำให้เขาแห้งนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เราจะมี Baby Oil ค่ะ ใช้สำหรับใส่เป็นน้ำที่อยู่ข้างในของตัว เรซิน Shaker นะคะ ให้เขาแบบว่าเขย่าได้ เราจะไม่ใช้น้ำเปล่า เนื่องจากว่าตัวน้ำเปล่าเนี่ยมันจะมีความใส มันจะไม่มีความหน่วงของตัว Fimo ที่เราใส่เข้าไป พอพูดถึงตัว Fimo อ่ะเรามาทำความรู้จักตัว Fimo กันดีกว่านะคะ ตัว Fimo ก็คือตัวพวกนี้ค่ะ จะเป็นคล้ายๆโฟมนะคะ เล็กๆ เป็นยางหรือโฟมเล็กๆ นิ่มๆ แบบนี้นะคะ คือที่เราต้องใช้เป็นตัวแบบนี้หรือที่เขาเรียกกันว่า Fimo เพราะว่าเขาจะสามารถอยู่ใน Baby Oil ได้โดยที่แบบว่าตัวของเขาเนี่ยจะไม่แบบละลายหรือว่าจะไม่เปลี่ยนรูปนั่นเองนะคะ หรือบางคนก็อาจจะใส่เป็นตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นเม็ดคริสตัลนะคะ หรือ บางคนจะใช้เป็นตัวคาเวียร์ตัวคาเวียร์มันจะเป็นเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนไข่ปลาคาเวียร์เป็นเม็ดกลมๆนะคะ คล้ายๆมุกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็จะมีหลายสีอ่าพอพูดถึงข้างในที่ไว้ตกแต่งแล้ว เราก็มาพูดถึงด้านนอกกันบ้างเนาะ เราจะมีของตกแต่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวลวดนะคะ ที่เป็นขอกลมแบบนี้นะคะอ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นอะไหล่พวงกุญแจนะคะ เอาไว้ตกแต่งเรซินของเราเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะเราจะต้องมีตัว syringe นะคะ แล้วก็เข็มนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเผื่อน้องๆหนูๆเนาะก็ต้องแบบมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแบบดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ คือเข็มตัวนี้นะคะ เราจะใช้เข็มที่หัวค่อนข้างใหญ่นะ เพื่อที่จะไว้ดูดตัว Baby Oil นะคะ แล้วก็เติมตัว Baby Oil ลงไปใน เรซิน Shaker ของเรานั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะเราจะมีสว่านมือค่ะ ตัวสว่านมือนะคะ เอาไว้เจาะตัวเรซินนะคะ เพื่อที่จะใส่พวกขอเกี่ยวต่างๆ ที่เป็นแบบว่าเป็นเกลียวนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นการเจาะเรซินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟแช็กค่ะ ตัวนี้เราจะใช้สำหรับการไล่ฟองอากาศนะคะ ให้ตัวเรซินของเราเนี่ยมีความเรียบนั่นเองค่ะ แล้วก็ จะมีเป็นปากกา marker ที่สามารถลบได้เหมือนไวท์บอร์ดนะคะ เพื่อที่จะใช้คู่กันกับตัวนี้ค่ะ ด้วยความที่ เรซิน Shaker นะคะ เราจะต้องมีตัวพลาสติกสำหรับแปะเอาไว้เพื่อไม่ให้ตัว Baby Oil เนี่ยมันหกออกมานะคะ เราก็เลยต้องใช้ตัวปากกาไวท์บอร์ดเนี่ยไว้สำหรับร่างแบบเพื่อที่จะได้ลบออกได้นั่นเองค่ะ ใช้คู่กันแบบนี้กับพลาสติกใสนะคะ แล้วก็จะเป็นถ้วยนะคะสำหรับผสม เรซินนะคะ แนะนำให้เป็นแก้วที่มันทนความร้อนได้ เพราะเรซินเนี่ยเวลาที่เขาเริ่มเซตตัว เขาจะมีความร้อนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีไม้ไอติมนะคะ แล้วก็จะมีพวกสีผสมเรซินนะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีครีมปากต่างๆนะคะ เอาไว้ตอนที่เราจะประกอบเรซินนะคะ และนี่ค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นซิลิโคนนะคะอันนี้คือป้องกันแบบเวลาที่เราเทเรซินนะคะ ก็ป้องกันเรซินหกเลอะ เพราะถ้าเผื่อว่ามันเลอะโต๊ะไปแล้วนะคะ มันจะล้างออกยากมาก เราต้องไปซื้อน้ำยาล้างเรซินมาล้างอีกนะคะ มันก็จะเสียเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เป็นแผ่นซิลิโคนแบบนี้นะคะ เพราะตัวเรซินเขาจะไม่ติดกับซิลิโคน อ่า แล้วก็ที่สำคัญเลย จะต้องมีถุงมือนะคะ ถุงมือยางแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าป้องกันเรซินโดนมือของเรานั่นเองนะเอาล่ะ หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วอ้อ แล้วก็นี่ค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือแม่พิมพ์ ซึ่งการทำเรซินนะคะ จะมีแม่พิมพ์สองแบบ จะเป็นแม่พิมพ์ธรรมดาที่ไว้สำหรับทำชิ้นงานเรซิน แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นเรซิน shaker นะคะ สังเกตได้ก็คือเรซิน shaker นะ จะมีลักษณะคือจะมีหลุมแบบเนี้ย ตรงกลางแบบนี้นะคะ เพื่อให้เวลาที่เราทำผลงานออกมาชิ้นงานออกมาแล้วเนี่ยเขาจะมีช่องว่างให้เราเนี่ยสามารถใส่พวกฟรีโม่ต่างๆได้นะคะ อ่ะ น่าจะครบเรียบร้อยแล้ว นี่แค่อุปกรณ์นะคะ จะหมดเวลาของรายการเราแล้ว อ้าว มาทำกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ก่อนอื่นเลยก็ใส่ถุงมือเพื่อเซฟมืออันสวยงามของเราเอาไว้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราก็ใส่ถุงมือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะทำงานเรซินของเรากันแล้วนะคะ วันนี้ที่เมย์จะทำนะ เมย์จะทำเป็นรูปหัวใจแล้วกัน แบบกำลังมีความรักอะไรอย่างนี้นะคะ อ่าทำเป็นรูปหัวใจนะคะ คือวิธีการง่ายๆนะ ถ้าเผื่อว่าเราอ่ะจะคำนวณว่าเราอ่ะจะผสมเรซินขนาดไหนนะ เมย์จะใช้น้ำนะคะ เอาตัวไซลิงอ่ะดูดน้ำลงไปแล้วก็ค่อยๆเติมลงไปเพื่อให้รู้ว่าตัวเนี้ยมันต้องใช้น้ำอ่ะ มันต้องใช้ตัวเรซินอ่ะทั้งหมดกี่ มิลลิลิตร เพื่อที่จะได้ผสมเรซินได้ถูกนะคะ อย่างตัวหัวใจเนี้ยจะประมาณ เก้า มิลลิลิตร นะคะ เพราะเนื่องจากว่าเวลาที่เราผสมเรซินเนี่ย เราจะต้องผสมเรซินตัวผสมตัวเรซิน A กับ B เนี่ยด้วยกันในสัดส่วนปริมาณคือ สองต่อหนึ่งนะคะ คือตัว A เนี่ยจะต้องใช้ สอง ส่วนต่อตัว B หนึ่ง ส่วนนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะมี เก้า มิลลิลิตร เนาะ แต่ว่าเราจะไม่ผสม เก้า มิลลิลิตร พอดีนะคะ เนื่องจากว่าเราจะเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ด้วยนะคะ สักนิดนึง เพราะฉะนั้นมันจะผสมประมาณ สิบสอง มิลลิลิตร นะคะ หรือว่า สิบสอง กรัม โดยที่เมื่อกี้เราบอกไปเนาะ อัตราส่วน A สอง ส่วนต่อ B หนึ่ง ส่วน เพราะฉะนั้นพอหารสับออกมาใช่ไหม มันก็จะเท่ากับ เอ่อ ส่วนละ สี่ เพราะฉะนั้นตัว A เนี่ยก็จะใช้ทั้งหมด แปด กรัมนะคะ หรือ แปด มิลลิลิตร ส่วน B ก็จะใช้ สี่ มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะ เทเรซินในสัดส่วนอัตราที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ เราก็จะคนนะคะ โดยวิธีการคนให้เรานับ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ หรือประมาณ สอง นาทีนั่นเองค่ะ คนให้เรซินสองตัวนี้เข้ากันนะคะ วิธีการคนก็คือต้องคนไม่เร็วไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปนะคะ มันจะมีความหนืดช่วงแรกๆนะ แต่พอตัวเรซินเขาเริ่มเข้ากันได้ดีแล้วอะมันก็จะใสขึ้นแล้วก็จะคนได้ง่ายขึ้น เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ การทำเรซินนะคะ สิ่งที่ควรระวังถ้าเผื่อว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่เราจับตัวแก้วเรซินแล้วมันเริ่มมีความร้อน นั่นหมายความว่าเรซินกำลังจะเริ่มแห้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบทำชิ้นงานให้เสร็จ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเรซินจะแข็งตัวแล้วก็จะทำยากนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ได้เรซินที่เข้ากันแล้วนะคะ ก็คือตัวที่เหลวๆแล้วก็ตัวที่หนืดๆเนี่ยสองตัวนี้มันคนมันเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่พิมพ์ชิ้นงาน แต่ว่าเนี้ยด้วยความที่ก่อนที่เราจะใส่ Fimo ข้างในใช่ไหมจะทำเป็น shaker ไม่อยากตกแต่งลายนิดนึงนะคะ มันก็จะใช้เป็น Fimo ตัวที่เป็นดอกไม้เหมือนเดซี่แบบนี้ตกแต่งลงไปตอนตามขอบต่างๆนะคะ เพื่อที่เวลาแห้งออกมาแล้วจะได้แบบเป็นลายแบบเดซี่ล้อมรอบอยู่แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทเรซินเนี่ยลงไปเลยนะคะ อ่าวิธีการนะคะก็คือจะต้อง เอ่อเทเรซินนะคะ ให้เต็มจนเกือบล้นเนาะจนเกือบล้นนะคะ ให้เขาแบบเหมือนกับมีความแบบปูดออกมาแบบนี้นิดนึง เพราะถ้าปูดว่ามันแบนเกินไปหรือพอดีกับขอบเกินไปนะคะ เวลาที่เรซินเขาเซตตัวแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีการยุบตัวลงไปนิดนึง จะทำให้ขอบของเราอ่ะมันเหมือนเป็นการปีนขอบขึ้นมานั่นเองค่ะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยทำเรซินขึ้นมาแล้วแบบมีการนูนขึ้นมาแบบนี้นิดนึงเนี่ยพอเวลาเขายุบตัวลงไปนิดนึงเนี่ยเราไม่ต้องใช้กระดาษทรายในการขัดขอบนะคะ ขอบก็จะออกมาสวยงามด้วยตัวของเขาเองเลย ทีนี้นะคะ ระหว่างที่เรากำลังรอให้ผลงานเซตตัวเนี่ยเราแอบมองไปตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีฟองอากาศเล็กๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะเราจะใช้ตัวนี่ค่ะ ปืนนะคะ ไฟแช็กแบบนี้นะคะ ในการไล่ฟองอากาศนะคะ ไล่ฟองอากาศเพื่อให้งานเรซินของเราเนี่ยเรียบเนียนนะคะ เวลาที่เราไล่ฟองอากาศนะคะ เราจะไม่เอาตัวไฟเนี่ยไปจ่อกับตัวซิลิโคนแบบจ่อนานๆโดยตรงนะ แต่ว่าเราจะค่อยๆไล่นะคะ บนตัวเรซินของเรานะคะอ่าเราก็จะเห็นว่าเขาจะใสขึ้นนะคะ ฟองอากาศเล็กๆอ่ะมันจะหายไป เราก็จะทิ้งเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ จะใช้เวลาในการเซตตัวนะคะ หนึ่งชิ้นงานนะ ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเดี๋ยวเราจะแบบนั่ง time machine นะคะ ไปล่วงหน้าเลย ให้แบบว่าตัวเรซินเนี้ยมันแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ และเมื่อเรานั่ง time machine มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ชิ้นงานของเราก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะมาแกะออกจากพิมพ์กันนะคะ วิธีการแกะนะคะก็คือค่อยๆ ค่อยๆดันนะคะ ตัวขอบนะคะของงาน ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเรซินมันแห้งสนิทนะ มันจะดึงออกได้แบบง่ายมากๆเนี่ยค่ะ อึ๊บ แบบนี้ นี่เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้นี่หัวใจใสๆให้เธอคนเดียวมาแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นลายดอกเดซี่ที่เราได้ทำเอาไว้นะคะ ออกมาสวยงามแบบนี้เลย เราก็จะมาใส่ Fimo หรือว่าทำตัว shaker ข้างในกันนะคะ อ้าว ทีเนี้ยด้านในนะคะที่เราจะมาตกแต่งลายนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราอะอยากจะได้แบบงานแบบไหนน่ารักน่ารักหรืออะไรนะคะ ซึ่งอ่ะวันนี้เมย์ก็จะเลือกเป็นตัวนี้ดีกว่า เป็นคริสตัลนะคะ เวลาแบบน้องแบบโดน shake กลิ้งไปกลิ้งมาก็จะได้มีความวิบวับวิบวับนะคะ วิธีการใส่นะคะ เพื่อให้สวยงามจะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของแบบนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่า เอ๊ะมันจะแบบว่าดู มีแต่ตัวไอ้นี้หรือเปล่านะ ตัวคริสตัลหรือเปล่านะ เราก็จะมาเติมฟีโมที่เป็นน้องกระต่ายเป็นแครอทอะไรประมาณนี้นะคะ จะได้แบบเพิ่มเพิ่มสีสันสดใสให้กับตัว shaker ของเรานะคะ ทีนี้เราก็อยากจะให้ตัว shaker ของเรานะ มันมีแบบว่ามีตัว มุกนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาเยอะหน่อย มันก็จะเพิ่มตัวคาเวียร์ลงไป เขาจะได้แบบว่ามีเป็นเหมือนมุกมุกนะคะ คาเวียร์อ้าวแค่นี้เมย์คิดว่าตัวฟีโมด้านในของเราก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ น่าจะแบบกลิ้งไปกลิ้งมาได้แบบสวยงามแล้ว เราก็จะมาปิดตัวหน้าเรซินของเรากันนะคะ การปิดนะคะของเราเราจะใช้แผ่นใสแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะวัดตัวของแบบของเรานะคะ โดยการที่วัดเข้ามานะคะ ไม่ได้แบบใช้แบบปิดขอบพอดีนะ เราอาจจะแบบแปะเข้ามาแบบนิดนึงนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็อาจจะทำแบบเอาไว้เป็นกระดาษแข็งแล้วเราก็เอามาวาดลงไปโดยใช้ปากกาไว้บอร์ดนะคะ วาดลงไป แล้วก็ตัดออกมาหลังจากนั้นเนี่ยเช็ดนะคะ ตัวปากกาไว้บอร์ดออก เราก็จะได้ออกมานะคะ เป็นแผ่นใสที่ตัดออกมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะลองมาทาบดูก่อนว่ามันปิดได้พอดีไหม อ้าวปิดได้พอดีนะคะ วิธีการนะคะ เราจะไม่ใช้กาวติดนะ แต่เราจะใช้เป็น เรซิน ยู วี ค่ะ ในการติดนะคะ เราจะหยอดเรซิน ยู วี ของเรา ตรงขอบเลยเหมือนเวลาเราติดกาวเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะแห้งก่อนนะคะ เพราะว่าเรซิน ยู วี จะไม่แห้งเองนะคะ นอกจากจะต้องเอาเข้าเครื่องอบเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัว แผ่นใสของเรานะคะ วางลงไป ปึ๊บ นี่ค่ะ เขาก็จะดูดกันแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราเห็นว่าโอเคเราเช็คแล้วว่าตัวแผ่นใสของเราเนี่ยแปะ ครบไม่มีรอยรั่วออกมานะคะ เราก็จะนำตัวเรซินของเราเนี่ยเข้าไปอบในเครื่องอบเพื่อให้เรซิน ยู วี นั้นเขามีการเชื่อมนะคะ เป็นกาวเชื่อมเพื่อไม่ให้พลาสติกเนี่ยหลุดออกมานั่นเองค่ะ อบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิหรือว่า สอง นาทีก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวเรซินของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำ น้องออกมาเช็คดูนะคะว่าโอเคแห้งดีนะคะ พอเราได้ออกมาแบบนี้แล้วเราจะมาเก็บชิ้นงานโดยการลงเรซิน ยู วี เคลือบทั้งหมดอีกทีนึงนะคะ ให้เขามีความเงาแล้วก็สวยนะคะ อ่ะตอนนี้เราจะมาเก็บงานกันเลยนะคะ เราก็จะหยอดนะคะ หยอดเอาไว้เป็นจุดต่างๆประมาณนี้ เราก็จะค่อยๆเกลี่ยเขา ตรงช่วงขอบนะคะ อาจจะต้องเกลี่ยแบบเบาๆนิดนึง เพื่อไม่ให้เขาล้นขอบไปนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเมย์ก็เช็คแล้วว่าตอนนี้นะเรซินเนี่ยเท่าที่ดูนะคะ ขอบก็คือสวยงามครบรอบตรงนี้เรียบร้อยเราก็จะนำไปอบนะคะที่เครื่องอบ ยู วี อีกหนึ่งรอบ แต่ว่ารอบนี้เราจะอบเป็นสามนาทีเนาะอบเพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อว่าให้มั่นใจว่าตัวเรซินเขาเนี่ยแห้งสนิทจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวเรซิน ยู วี เนี่ยเวลาเขาแห้งสนิทแล้วเขาจะมีความใสมากๆเลย แต่ถ้าเผื่อว่าอบแล้วไม่แห้งนะคะ มันจะขุ่นแล้วก็เวลาเราไปจับเนี่ยก็จะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะคะอ่ะหลังจากนี้เราก็จะเอาไปอบอีกประมาณสามนาทีค่ะ อ่าระหว่างนะคะที่รอตัว shaker ตัวแรกของเรานะคะ ที่กำลังเก็บงานให้แห้งนะคะ เราจะมาบอกวิธีการเติมตัว Baby Oil ลงไปใน shaker ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้พิมพ์ของตัว เรซิน Shaker นะคะ เขาจะมีตัวร่องตรงนี้นะคะ เพื่อเวลาที่เวลาเราติดพลาสติก อันนี้คือแปะพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราแปะพลาสติกข้างหน้าลงไปเนี่ย มันจะมีร่องแบบรูเล็กๆตรงนี้เพื่อให้เราสามารถใส่ตัว Baby Oil ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการคือเจาะทะลุตัวพลาสติกตรงนี้ลงไปนะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าตัวแม่พิมพ์แบบไหนนะคะ ที่เขามีร่องไว้ตรงนี้เราก็สามารถใส่ตัว Baby Oil ลงไปที่ร่องตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่านะคะสำหรับ Baby Oil อ่ะ เราก็จะใช้ตัวสลิงนะคะที่ใส่เข็มนะคะ ดูดนะคะขึ้นมา เราก็ใช้ตัวเข็มนะคะ สอดลงไปเลยในร่องแบบนี้นะคะ นี่ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เติม Baby Oil จนเต็มแล้วนะ วิธีการเก็บงานนะคะ เราก็จะนำตัวเรซิน ยู วี นะคะ มาหยอดปิดตัวรูตรงนี้ อ่า พอเราเก็บงานแบบนี้แล้วเราก็จะนำไปอบนะคะ เพื่อให้ตัวที่เราปิดรูเอาไว้เนี่ยมันแห้งนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นำตัวผลงานของเราชิ้นงานของเรานะคะ ตัวที่เราเคลือบเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้นะคะเป็นอันที่เมย์ไม่ได้ใส่ตัว Baby Oil เพื่อว่าอยากจะให้แบบว่าเวลาเช็คแล้วมันมีเสียงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คให้ดูนี่แบบนี้ เอ้ย มีเสียงด้วยอ่ะ ชอบจังเลย นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะนำมาเจาะเพื่อใส่เป็นพวงกุญแจนะคะ เอาล่ะ ขั้นตอนการทำพวงกุญแจนะคะ เราจะใช้ตัวสว่านมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะใช้เป็นห่วงเกลียวแบบนี้นะคะ อ่ะเราก็จะมาเจาะรูกันเลยค่ะ ตัวหัวใจนะคะ เมย์ก็จะเจาะรูตรงกลางนี้เลยนะคะ แล้วก็จะได้แขวนเป็นพวงกุญแจที่มาตรงกลางแบบนี้นะคะ เราก็จะกะระยะนะคะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะของตัวชิ้นงานนะคะ พอได้กึ่งกลางแล้วเราก็จะใช้สว่านนะคะ ค่อยๆบิดนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ เหมือนเจาะเลยค่ะ เจาะสว่าน จะต้องเจาะให้ลึกนะคะ พอๆกับความยาวของตัว เกลียวน็อตที่เราจะใส่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะนำตัวห่วงนะคะ ที่เป็นเกลียวใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรานะคะใส่ตัวห่วงเกลียวเข้าไปเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบร่างพวงกุญแจของเรานะคะ โดยการเชื่อมด้วยห่วงกลม ถ้าเผื่อว่าใช้สีทองก็ต้องใช้ห่วงที่เป็นสีเดียวกันนะคะ จะได้สวยงามนะคะ แล้วก็ตามด้วย อะไหล่ที่เป็นพวงกุญแจนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะได้เป็นพวงกุญแจ แบบนี้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็สามารถเช็คได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งนะคะที่เรานะคะใส่เป็น Baby Oil ไว้นะคะ ตัว shaker ก็จะเป็นคนละแบบคนรู้รูปแบบกันอย่างตัวเนี้ยไม่มีตัว น้ำหรือว่า Baby Oil อยู่ด้านในนะคะ ตัว shaker เขาก็จะเขย่าแล้วก็มีเสียงแบบนี้ ส่วนตัวนี้อันนี้เรายังไม่ได้เก็บงานด้านหน้าเนาะ แต่วิธีการเก็บงานก็เหมือนกับชิ้นนี้เลยนะคะ พอหลังจากที่เราปิดนะคะ ตรงช่วงรูที่เรานะคะใส่ตัว Baby Oil ลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเก็บชิ้นงานโดยการปาดทั้งหน้านะคะ คล้ายๆกับตัวนี้ที่เมื่อกี้เราเก็บชิ้นงานนะคะ แล้วก็นำไป อบเหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็สามารถนำมาเจาะเป็นพวงกุญแจ หรือถ้าเผื่อว่าใครบอกว่าไม่อยากจะได้เป็นพวงกุญแจแบบนี้นะคะ เราสามารถจะใส่เป็นกิฟตอกนะคะ กิฟตอกก็คือเป็นอย่างนี้ เป็นตัวแบบนี้นะคะ ที่ไว้แปะข้างหลังมือถือนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ติดเป็นกิฟตอกแบบนี้ แล้วก็ไปติดที่มือถือ แล้วก็เป็นกิฟตอกเก๋ๆแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาลองเช็คให้ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับตัว shaker ที่ใส่ Baby Oil เข้าไปนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะแบบว่ามีความหน่วงๆนิดนึงนะคะ ในความแบบว่า กลิ้งไปกลิ้งมาของเขานะคะ เวลาเช็คนะคะ มันก็จะไม่มีเสียง แต่ว่าเขาจะกลิ้งแบบนี้นะคะ ได้ ก็จะเป็นรูปแบบของตัว เรซิน Shaker นะคะ สองแบบก็คือแบบที่ใส่ Baby Oil แล้วก็แบบที่ไม่ได้ใส่ Baby Oil ค่ะ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรซิน Shaker ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะมีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่พอทำออกมาแล้วก็คุ้มค่ากับอุปกรณ์ที่เยอะขนาดนี้นะ ออกมาแล้วสวยมากๆเลย แถมเก๋ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นรายได้เสริมได้อีกหนึ่งทางค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอากิและก็ช่วง DIY Tips นะคะ Tips แล้วก็เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียค่ะ episode ที่ สิบแปด นี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าบน TikTok เนี่ยมีวิดีโอสไตล์ไหนประเภทไหนกันบ้างนะคะ ความจริงไม่มียึดติดหรอก ใครคิดสไตล์ใหม่ได้สามารถนะคะ เพิ่มขึ้นมาได้เลย แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นนะคะทำ TikTok แล้วแบบว่าฮึมฉันจะทำสไตล์ไหนดี หรือว่าต่อให้เป็นแบรนด์หรือว่าเจ้าของธุรกิจนะคะ นอกจากการที่เราพูดถึงผลิตภัณฑ์ หรือว่าแนะนำหรือว่าโชว์วิธีใช้แล้วเนี่ย เราสามารถทำวิดีโอแบบไหนบน TikTok ได้อีกนะคะ เพื่อให้ช่องของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันว่าสไตล์หลักๆนะคะบน TikTok มีอะไรบ้าง แน่นอนเพลงนะคะ ไม่ว่าจะร้องตามหรือว่าไม่ว่าจะเต้นตาม อันนี้เป็นสไตล์ที่ทั่วโลกรู้กันว่า TikTok คือแอปเอาไว้สำหรับเต้น แต่ถามว่าการเต้นเนี่ยมันช่วยอะไรแบรนด์เราหรือว่าความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ อินฟลูเอนเซอร์อาจจะง่ายนิดหนึ่งเราก็นะคะตามเทรนด์ แต่ว่าบางทีเพลงฮิตเราไม่ต้องเต้นก็ได้นะคะ แต่เราเอาเพลงนั้นมาเป็นเพลง background ในการถ่ายรีวิวหรือในการถ่ายผลิตภัณฑ์ แค่นี้คือพอเพลงไหนเขาฮิตเนี่ยอัลกอริทึมจะดัน นั่นหมายความว่าคนกำลังดูเพลงนี้เยอะ แค่เราใช้เพลงเดียวกันที่กำลังฮิตอยู่เนี่ย มันก็เพิ่มอัตรานะคะ ความเป็นไปได้ที่คนจะเห็นวิดีโอเราได้เยอะขึ้นเลยนะคะ อ่ะสำคัญมากนะคะ อ่ะแนวดนตรีแนวเต้นมีแล้วนะคะ แนว education หรือว่าการศึกษานะคะ อ่ะอันนี้คือยิ่งช่วงหลังๆยิ่งฮิตมากเลย เพราะว่าความจริงแล้วบน YouTube ก็มีแนว education นะคะ แต่ข้อดีของ TikTok คือเวลาเราพูดเกี่ยวกับ education หรือการศึกษาเนี่ย เราจะต้องพูดให้หนึ่งสนุก สองต้องสั้นนะคะ และสามทุกใจความต้องเข้าใจสรุปภายใน สามสิบ วิ หนึ่ง นาที อันนี้แล้วแต่นะคะความจริง TikTok อ่ะถ่ายได้มากกว่า หนึ่ง นาทีแหละ แต่ว่า คำนวณมาแล้วว่ายังไงถ้าให้จบภายในหนึ่งนาทีเนี่ยยังไงก็มีประสิทธิภาพสูงกว่า ถ้าทำได้นะ แต่ก็ไม่ได้บังคับนะคะ จะยาวก็ได้ไม่มีปัญหาค่ะ สาม นาที TikTok ก็ถ่ายได้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะแนวการศึกษานะคะ แนว education สำคัญมากนะคะ แนวเป็นมีม อันนี้หูฮิตมาก อะไรคือมีมคะ เหมือนเป็นการแบบว่าไม่ได้ถึงกับเป็นการล้อเลียน แต่ก็คือเป็นการแบบว่า เออ อะไรที่กำลังฮิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีมีม อย่างเช่น ถ้าเกิดใครเคยเล่นแบบว่ามีมของน้อง แล้วแต่คนนะคะ บางทีอัลกอริทึมของเราก็ไม่เหมือนกัน แต่ก็ถ้าเกิดเราเห็นคนที่เล่นเป็น Stitch หรือเป็น duet กับใครที่กำลังฮิตฮิตอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นแหละค่ะคือมีม เราก็ทำได้ค่ะ เราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ เราเห็นว่าวิดีโอนี้ฮิตอยู่ เราไป duet เราไป Stitch กับเขานะคะ แล้วเราก็ไปเล่นมีมกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนกันค่ะ เรากำลังไปเล่นในสิ่งที่กำลังเทรนด์อยู่ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ที่คนจะพบเจอวิดีโอของเราหรือว่า account ของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะ อืม ต่อไปเลยนะคะ มีมเสร็จแล้วก็มีนะคะ comedy comedy and skit ก็คือเป็นเหมือนละครสั้น ละครที่จบภายใน สามสิบ วินะคะ หรือว่า หนึ่ง นาทีนะคะ เป็นแบบมีบทพูด บางทีเป็นละครกับตัวเองนะคะ ไม่ได้มีเพื่อนพูดด้วย มุมนึงเป็นไงสวัสดีอ้อก็ได้นะคะ เป็นแนวสไตล์ละครสั้นๆ ก็สนุกสนานกันไป เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ TikTok นะคะ ได้รับความนิยมมากเลยนะคะอ่ะต่อไปมีแนวอะไรคะ แนว transition ถ้าเกิดเราเป็นสายเขาเรียกนะคะ สายแบบว่า outdoor ออกนอกสถานที่ต้องมีการถ่ายการเปลี่ยนฉากเยอะๆเนี่ยแนว transition จะดีมาก แนว transition คือการถ่ายแล้วก็ฟุบแล้วก็เปลี่ยนฉากแล้วก็เป็นการเล่นกล้องนะคะ แล้วก็เชื่อมซีนต่อซีนนะคะ ด้วย movement ของกล้องนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครเคยดูพวกวิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยว แล้วมีการสลับซีนสวยๆนะคะ อันนั้นแหละค่ะคือวิดีโอ transition นั่นเองค่ะอ่ะวิดีโอต่อไปจะเป็นวิดีโอแนวแบบว่าเป็นแนว quiz นะคะ เป็นการถามคำถาม หรือว่ามีเกมให้เล่น อย่างเช่นว่าเออบอกมา ห้า อย่างที่คุณเคยทำตอนคุณอยู่สมัยม.ต้น และคุณรู้สึกว่าคุณพลาดไป พูดพูดพูดแล้วก็ถามต่อ สิ่งที่สนุกเกี่ยวกับวิดีโอประเภทนี้คือมันเกิดการสร้างคอนเทนต์ต่อเนื่องนะคะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ หรือง่ายๆก็ได้ค่ะ สิ่งแรกที่คุณทำเพื่อเมื่อคุณตื่นขึ้นคืออะไรอ๋อสำหรับผมตื่นขึ้นปุ๊บสิ่งที่ผมทำจะต้องกินน้ำอะไรอย่างนี้ แล้วคุณล่ะอ่ะสำคัญยังไงคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วคุณกำลังขายของของคุณ ขายอะไรดีล่ะ ขายปากกา ปากกาของเรามีห้าสีนู่นนี่นั่น เพราะว่าการจดโน้ตของเราหากเราจดละเอียดมีสีสันแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เราจำอะไรได้มากขึ้น แล้วคุณล่ะจดโน้ตยังไง นึกออกไหมคะ เราให้ทิปของเรา เราบอกวิธีของเรา และก็ถามคำถามต่อไปยังคนดูว่า แล้วคุณล่ะ มันเกิด engagement ขึ้นมา บางคนอาจจะไม่ได้ทำวิดีโอตอบเรา เขาอาจจะตอบในคอมเมนต์ แค่นั้นก็คือมันเกิดปฏิสัมพันธ์กันระหว่างนะคะ ตัวช่องกับตัวคนดูละ อ่ะ ก็คือแนวถามคำถามอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ยังมีแนวอะไรคะ แนว beauty มีแน่นอน แนวทำอาหาร แนวสัตว์เลี้ยงนะคะ อู้หู พูดตรงๆเลยว่า TikTok เนี่ย มีแนวเยอะมาก แต่อย่างที่บอกค่ะ สำคัญที่สุดหาสไตล์ของตัวเองนะคะ เราจะเล่นเทรนด์ก็ได้นะคะ เราจะไปตามแฮชแท็กก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องมีตัวตนของเราให้ชัดเจนเนาะ อารมณ์ประมาณนั้น โอเคค่ะ สำหรับ episode นี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ใน episode หน้านะคะ เรื่องราวของ TikTok ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
เอาละค่ะวันนี้นะคะก็สนุกสนานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการรังสรรค์ผลงานชิ้นโบแดงของเรานะคะกับเรซิน shaker นั่นเองค่ะ ลองเอาไปต่อยอดดูนะคะ ว่าจะเอาไปทำเป็นอะไรได้บ้าง ถ้าเผื่อว่าเป็นอันเล็กๆ อาจจะไปทำเป็นเครื่องประดับต่างๆ ก็ได้ หรือถ้าเผื่ออันใหญ่ๆแล้วก็นี่ค่ะ ห้อยเป็นพวงกุญแจโชว์ฝีมือของเราไปเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ DIY Club แล้วนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ผลงานสร้างสรรค์แบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูไอเดียดีๆได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นั่นเองค่ะ ส่วนนี้ไม่หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เติมลงไป จริงๆแล้วอยากจะเติมอะไร อยากจะใส่อะไรก็ใส่ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเรื่อยๆ อยากใส่ตัวไหนก็ใส่ลงไป อันนี้เราก็จะแบบมีแครอทลงไปนะคะ เขาเอาแครอทมาฝากน้องคนเดียวคุณผู้ชมก็ถึงแล้ว <laughs>